นางอายหรือว่าลิงลม ตัวนี้อายุ 5 ปีนะคะ น้ำหนักกว่า 2 กิโลกรัมค่ะกำลังคลานบนพื้นที่ศาลาที่พักริมทาง ในตำบลวังบัวบานทางขึ้นดอยสุเทพอำเภอเชียงใหม่ ขณะเจ้าหน้าที่ด่านตรวจที่ 1 ห้วยแก้ว อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยได้ออกมาตรวจความเรียบร้อยตามเส้นทางขึ้นดอยสุเทพ แล้วก็พบนางอายหรือว่าลิงลมเพศผู้ตัวนี้นะคะ จึงเกรงว่าจะได้รับอันตรายทั้งจากสุนัขและก็รถ จึงได้นำส่งให้ฝ่ายสุขภาพสัตว์ ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 เชียงใหม่ ตรวจสุขภาพ แล้วก็ดำเนินการส่งต่อสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า เพื่ออนุบาลแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ สำหรับลิงลมหรือว่านางอายเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมลำดับที่ 151 ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี 2535 และบัญชีอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ในบัญชีหมายเลข 2 ค่ะ และปัจจุบันลิงลมอยู่ในสถานะสิ่งมีชีวิตที่เกือบอยู่ในข่ายใกล้การสูญพันธุ์ ระดับความเสี่ยงขั้นอันตรายต่อความเป็นอันตรายจากการสูญพันธุ์จากที่อาศัยตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งด้วยความน่ารักมักจะถูกกระบวนการค้าสัตว์ป่านั้นจับไปขายเป็นสัตว์เลี้ยงค่ะ โดยลิงลมตัวที่พบนั้นสันนิษฐานว่าผู้ครอบครองเนี่ยอาจจะมีการลักลอบซื้อขายจากตลาดค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายมา แล้วก็นำมาปล่อยไว้เนื่องจากเกรงว่าจะมีความผิดค่ะ